แนะนำ เปิดเซิร์ฟเวอร์ Ark Ark survival นะครับ แบบเล่นปกติเลย ไม่ดึงเพื่อนไม่ดึง host ด้วยกัน โดยใช้โปรแกรม Ark Server Manager นะครับ โหลดมาใน Steam นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ครับ ปรับได้ทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือชื่อเซิร์ฟอะไร อันนี้คือรหัสแอดมิน อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คูณทรัพยากรอะไรประมาณนี้ โหลดมาแล้วก็ปรับแต่งอะไรได้ตามใจชอบเราเลย แล้วก็ติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก่อน อัปเดต install ก่อน อันดับแรกก็จะรอประมาณพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทครับ รอ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาประมาณประมาณแบบนี้ อันนี้เราก็ต้องรอ รอนะครับ รอจนกว่าจะรันเสร็จ เราถึงจะเปิดเซิร์ฟเล่นได้ เหมือนเซิร์ฟทั่วไปเลยครับ มองเห็นค้นหาใน Unofficial ก็ขึ้นครับ ก็เจอ อันนี้คือใส่ ไอ พี อ่า เราเตอร์เน็ตนะครับ เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน ถ้าแรกๆมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ขึ้นในแบบนี้ เราต้องใส่เป็น ไอ พี นะครับ ถึงจะมองเห็นเซิร์ฟ แต่พวกนี้ก็คือพอร์ต ตามเราเตอร์เราเราเข้าไปตั้งได้ครับ จะเอาแบบไหน สามหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหก เจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้า อะไรพวกนี้เราก็ตั้งได้หมดเลยครับครับ เราก็รออย่างเดียว อยู่ที่เครื่องด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ เอ็ม ทู หรือว่า เอส เอส ดี ก็จะไวหน่อย ถ้าใช้อ่าพวกฮาร์ดดิสก์ก็จะช้า ประมาณไม่เกินนั้นห้านาที สิบ นาทีก็จะประมาณนั้นครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอะไรก็มาแชทหรือว่าคอมเมนต์ผมได้นะครับ ผมก็จะผมก็จะมาสอนมาแนะนำอีกที โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะรอ จนกว่าจะเสร็จแล้วผมก็จะตัดไปอีกทีตอนที่ว่า หน้านี้ครับ รัน รันเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ ครับ หลังจากที่ผมรันเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ต้องให้ขึ้นคำว่าหก core นะครับ ดูตรงนี้ครับ ก็คือหก core ก็คือ ซี พี ยู ของเราครับ ผมใช้ ซี พี ยู ไอ ห้า Gen แปด นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจก็คือรายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้เราดูตรงนี้ แรกๆก็จะ run นานนิดนึงอยู่ที่เครื่องอยู่ที่ เอ็ม ทู เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์อะไรแหละประมาณนี้ครับ เราก็ย่อไว้ แล้วเราก็เข้าเกมปกติเลยครับ ครับ ก็เข้าจอยเลย จอยปกติเลย เนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผม run ชื่อเซิร์ฟนะครับ เอ เค Classic Thailand คูณร้อยเพราะว่าผมปรับไว้คูณร้อยครับเนี่ยเห็นเป็นปกติเหมือนเซิร์ฟทั่วไปเลยครับ ค้นหาใน Unofficial ก็ขึ้นได้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะลองจอยให้ดูนะครับ ผมลง mod ไว้ประมาณหก mod ครับ จะลง mod กี่ mod ก็ได้ ทั่วไปเลยเหมือนเซิร์ฟทั่วไปเลยครับ เสกของได้ตั้งรหัสผ่านตั้งอะไรแอดมินตั้งอะไรได้หมดเลยครับ เหมือนเซิร์ฟทั่วไปเลย ก็จะรอนานนิดนึงครับ เพราะว่าผมเอาเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ก็จะโหลดช้าๆหน่อย เพราะว่าเกมนี้ผมเอาไว้ใน เอ็ม ทู เอส เอส ดี ไม่ไหว ความจำเยอะมาก เนี่ยครับก็ running mod อะไร loading mod อะไรเหมือนปกติเลย แถมเล่นกับเพื่อนได้จะตั้งให้กี่คนเนี่ยผมตั้งไว้ประมาณทับร้อยคือหมายถึงร้อยคนเล่นได้เลยครับ ปกติ เป็นออนไลน์ด้วย เป็นออนไลน์ทั่วไปปกติ เราก็สามารถเปิดเครื่องทิ้งไว้ก็ได้ครับ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราก็เปิด เราก็เป็นคล้ายๆเหมือนหัวเป็น เป็น host นะครับ แต่คล้ายๆกันแบบคล้ายๆเซิร์ฟออนไลน์ทั่วไปเลย อ่าเนี่ยครับหก mod ก็จะ run เร็วหน่อย เพราะไม่ได้ลง mod ใหญ่ นี่ครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เพราะว่าผมสร้างไว้เล่นคนเดียว หรือว่าก็มีคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเข้ามา แต่ก็เช็คได้เหมือนกันแหละแต่ผมไม่ค่อยสนใจ ผมเห็นว่าคนเข้ามาเล่นอยู่ เนี่ยครับ ก็เล่นได้ปกติเลย เนี่ยครับ ถึงเข้ามาถึงเล่นกับเพื่อนก็ไม่มีดึงแม่อะไรเลยนะครับ ปกติ แต่ผมไม่ได้เข้าแอดมินไว้นะครับ ผมเป็นคนปกติ เนี่ยครับ เล่นได้ปกติเลย ฟาร์มของก็ขึ้นอะไรปกติ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดโปรแกรม Server Manager ไว้นะครับ โอเค มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ